สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพามาซื้อของกันนะคะทุกคนจ๋าในสตูแคทเดอร์พี่น้องเด้อ จะเปิดนี่ มันดักอุ้ยดัก เออดักวันจันทร์ การ
Vogn her, eller?
เดี๋ยวนี่
Ikke her.
มีข้าวด้วยนะคะทุกคน เอ้าไม่มีข้าวที่หนึ่งกินซ้ำพี่น้อง Not have same I eat แล้วก็จะมีพวกนี้พี่น้องเครื่องใช้เนาะ ช้อนของ เอาของของบ่ค่อยมีพี่น้อง คนมาหลายเปิดเออของเขา
Den, den. Den er toen var
มีมะละกอด้วยพี่น้องมะละกอมะขามหวานหนึ่งจะเอามะขามหวานกันนะ มะขามหวานพี่น้องมะขามหวาน เอาไปสองกล่องเลยอู้มันก็มีกับฟักกับปอกกับแป๊กเถอะเหรอ ขามหวาน มะละกอพี่น้องเอามะละกอบ่จัก ขีดจักบาท คือบ่มีราคาบ่ มีถั่วฝักยาว Vad kostar papaya? อู้ดูขึ้นช่ายหัวบักใหญ่เลย มีมันห้านาทีด้วยเด้อ มีเผือกดูเผือกหัวบักใหญ่พี่น้อง ของผักก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยมีเบียร์สิงห์ด้วยพี่น้อง <laughs> มีเบียร์สิงห์แล้วก็มีเบียร์ช้างด้วยเห็นไหมอยู่ที่นอร์เวย์ก็มีเบียร์ช้างนะพี่น้องเห็นไหมดูนะช้าง <laughs> แทงกันดูเอิญ เอาไหมล่ะ
Ja, vi må kjøpe hele boksen.
คาริก็บาราเอ็นอะไร ทู
Nei, nei, kjøpe hele boksen.
โอ้สมายด็อกก็มีพี่น้องดูสิงห์ลังเท่าไหร่เดนะสิงห์ สิงหาชูซิฟ
Ja, for en.
อืม ขวดละยี่สิบเจ็ดโคน
Blir det tjuefire stykker, så da blir det ganske dyrt.
<laughs> ขวดละยี่สิบเจ็ดโคนเบียร์สิงห์พี่น้อง เบียร์ช้างเท่าไหร่ ช้างไม่เห็นมีบอกเนาะนี่บอก ช้างสามสิบ
Chang er dyrere enn Singha.
เออช้างคือแพงกว่าสิงห์
I Thailand. Singha er dyrere.
เออนี่น้ำแฟนซีแฟนตา พริกแห้งพี่น้องพริกแห้งอันนี้เผ็ดสะใจหนิง หนิงชอบ เผ็ด จ้ะเท่าไหร่ตำส้มตำ หยิบหยิบเลยจ้าแล้วเวลาจ่ายเงินก็คิดอีกรอบหนึ่ง <laughs> มาที่ไรไม่ต่ำกว่าพันนะคะที่นี่เนาะค่ะเนาะมันจะถูกกว่าร้านอันนั้นอยู่ค่ะร้านขายของ ขายปลีกนะคะอันนี้มันเหมือนร้านขายส่งขายส่งอะ มีมีร่าด้วยพี่เออลูกอมมีร่า แล้วก็มีฮานามิด้วยเห็นไหมพี่น้องฮานามิ ผลไม้กระป๋องหน่อไม้
Rød coconut.
นี่ค่ะจ้ะ
En liter.
ยาค่ะจ้ะ
femtiåtte.
<laughs> ลำไยกระป๋องก็มีพี่น้อง
Pleier å kjøpe sånn ti kroner.
ลำไยกระป๋องอร่อยดี เยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้อันนี้อันนี้แห้ว อันนี้แห้ว จอด หวาน สาหร่ายก็มีเห็นไหม สาหร่ายสาหร่าย ต้มยำกุ้ง เกล็ดขนมปัง เออน่าลองไปซื้อ ไอ้คันเฉียวเป็น
tjueto kroner.
หืม
Bare tjueto kroner.
อืม
Store flasker.
อันนี้อะไรนี่ แผ่น ปอเปียะเวียดนาม หลายอยู่พี่น้องมีไอ้ผงฟูดา ผงฟู สิบห้า เก้า น้ำตาล น้ำตาลปีกน้ำตาลปึก ตาลปึกนี่ พี่น้องน้ำตาลปึก หลายจ้ะพี่น้องหลายหลาย ชาไข่มุกไข่มุก เออน่าลองเอาไปลองเนาะ ไข่มุกพี่น้องไข่มุก เส้นขนมจีนพี่น้องขนมจีน มีเส้น อืมขนมจีน น้ำมันพืช นี่นี่มาม่าพี่น้องมาม่า ต้มยำกุ้ง โอ้ไม่ใช่อันนี้มาม่าเหลือง มาแม่นต้มยำกุ้ง มาม่า พริกป่น หาถั่วดำถั่วดำ
Mama.
ในในถั่วดำ หน้าถั่วดำ แว่นไม่ได้ใส่มาพี่น้องมองก็ไม่เห็น กระเทียมดอง กระเทียมเจียวของคุณ มีแต่มาม่าอันนี้เว้ยมีแต่มาม่าเหลืองๆ ต้มยำเห็นมี แหนกแช่แข็งเด้อพี่น้อง เนื้อหมูเนื้อวัว ไก่เป็นตัวก็มีแช่แข็ง ปอเปี๊ยะแช่แข็ง กุ้ง ปลาหมึก กุ้งกับปลาหมึกตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้รอยเขาแกะมาแล้วเหรอ ทำไมแกะแล้วมันถึงถูกกว่าเนอะ ปูอัด เค้กแช่แข็งพี่น้อง
Da slipper jeg å lage noe.
ดูมันจะน่ากิน <laughs> แบบแช่แข็งนะคะเนาะ
Tjuefire stykker.
อือหือ ดูชิ้นบักใหญ่
Den er halv pris.
อืม
Kjøpe en sånn eller en sånn en, så har du.
โอเค อันนี้อะไร อันนี้ก็ ขนมหวานคือกันมันเป็นแบบเค้กเนาะค่ะเนาะ แช่แข็งมาพี่น้อง เป็นชิ้นๆ น่ากินมาก อันนี้จักอะไรดอก ขนมปัง อันนี้คือของสดนะคะเนาะแผนกของสดพี่น้องจ๋าหมูสับเนื้อสับเนื้อบด แฮมเบอร์เกอร์อะไรแบบนี้ไก่อะไรอย่างงี้พี่น้องนี่นะคะทำเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ค่ะ ใหญ่มาก
To kilo med
เอ้ยเหรอ ไก่สองกิโล
Mm.
To eller fem
To.
อ๋อ så mye Jeg kan ta en pakke.
Nei.
Det er to fem kilo
Fem, fem, fem kilo står det.
ห้าห้ากิโลสี่ร้อยห้าสิบห้าคน มายองเนสดูกุ้งนะคะ ไข่ฮอทดอกดูมีฮอทดอกหน่อยด้วย มีฮอทดอกหน่อยด้วยพี่น้อง <laughs> อันนี้ยังขายไม่หมดเลยเด้อค่ะเด้อเหลือไอ้พวกขนมขนมอีกยังเยอะ
Kjøttdeig.
ของที่เราซื้อนะพี่น้อง นี่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้กุ้งได้มะขามหวานได้หลายอย่างเลยได้ข้าวเหนียวแล้วข้าวสาร แล้วก็มาม่ามะละกอนะ คะ
Kan du gå og ta en pose?
การพุดอินนะ
Ja, men det, det er for tungt.
หมดไปสองพันกว่าพี่น้องเดี๋ยวจะค้นขึ้นรถก่อนนะคะเด้อ